สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่โรงพยาบาลศูนย์อนามัยที่สี่สระบุรีค่ะ โรงพยาบาลของเรามีเครื่องมือพิเศษสำหรับบริการทุกๆท่านค่ะ เครื่องมือที่หนึ่ง เครื่องตรวจมวลกระดูก บี เอ็ม ดี ประโยชน์ของการตรวจมวลกระดูก สามารถดูความหนาแน่นของกระดูกตามส่วนต่างๆ ประเมินภาวะกระดูกบาง ประเมินภาวะกระดูกพรุน ประเมินความแข็งแรงของกระดูก นำไปสู่การวางแผนการดูแลการรักษากระดูกให้แข็งแรง เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าใครบ้างที่ควรตรวจมวลกระดูก ผู้หญิงที่มีอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป ผู้ชายอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป ผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนก่อนอายุ สี่สิบห้า ปี หรือตัดรังไข่ทั้งสองข้าง หรือผู้ที่มีความต้องการตรวจเพื่อประเมินความแข็งแรงของกระดูกตนเอง ก็สามารถตรวจได้นะคะ เครื่องมือพิเศษที่สอง เครื่องตรวจวัดความแข็งตัวของหลอดเลือดแดง เอ บี ไอ นี่คือหน้าตาของเครื่องตรวจ เอ บี ไอ ของเรา
ค่ะ การตรวจวัดความแข็งตัวของหลอดเลือดแดงหรือว่า เอ บี ไอ นะคะ ก็จะมีประโยชน์ดังนี้ค่ะ สามารถดูภาวะหลอดเลือดแดงส่วนปลายตีบตันหรือไม่นะคะ ที่สำคัญสามารถทำนายโอกาสการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบในอนาคต และสามารถดูอายุหลอดเลือดแดงของท่านเทียบกับอายุจริงได้ค่ะ นี่คือหน้าตาผลของการตรวจนะคะ โดยสามารถบอกอายุของหลอดเลือดแดงเทียบกับอายุจริงได้เลยค่ะ ที่สำคัญเรายังมีบริการหลอดเลือดเทียมให้ท่านได้จับสัมผัสนะคะ ว่าหลอดเลือดแบบไหนเป็นหลอดเลือดที่ปกติค่ะ ค่ะสำหรับข้อบ่งชี้ในการตรวจนะคะ เครื่องนี้สามารถตรวจประเมินได้ทุกเพศทุกวัยและทุกช่วงอายุค่ะ ที่สำคัญผู้ที่ควรได้รับการตรวจมากที่สุด คือคนไข้กลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือว่า เอ็น ซี ดี เช่น โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน หรือโรคไขมันในเลือดสูงค่ะ
เครื่องมือพิเศษที่สาม การตรวจวิเคราะห์องค์ประกอบของร่างกาย InBody ค่ะ
เครื่อง InBody ของเรานะคะ สามารถบ่งบอกได้ถึงปริมาณกล้ามเนื้อ ปริมาณน้ำในร่างกาย ปริมาณแร่ธาตุต่างๆ และที่สำคัญบอกถึงปริมาณไขมันที่สะสมตามส่วนต่างๆของร่างกายได้ด้วยค่ะ ที่สำคัญสามารถคำนวณน้ำหนักเป้าหมายในการให้เรากลับไปลดน้ำหนัก และกิจกรรมการออกกำลังกายในระยะ สามสิบ นาทีที่เหมาะสมกับเราได้ด้วยนะคะ สามารถตรวจได้ทุกเพศทุกวัย สำหรับผู้ที่ต้องการตรวจสุขภาพและรักสุขภาพสามารถมาใช้บริการกันได้นะคะ
โรงพยาบาลของเราห่วงใยสุขภาพประชาชน ยินดีให้บริการ สามารถมาใช้บริการได้นะคะ